สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีครับเราดูภาพรวม XAU ภาคค่ำนะครับก่อนอื่นดู คำถามของเรานิดหนึ่งนะครับคุณนกถามนะครับ บี ที ซี น่าจะย่อได้บ้างไหมนะครับมีไม้ sell เจ็ดหมื่น นะครับ อ่าตอนนี้คิดว่าผมตอบไปตอนนี้คิดว่าน่าจะขึ้นมาทาง เจ็ดหมื่น หนึ่งพันเก้าร้อย ก่อนย่อนะครับ อ่าเมื่อตอนบ่ายๆเนี่ยนะครับผมเห็นเขากลับตัวนะเราก็เลยให้ buy ขึ้นไป นะครับตอนบ่าย โมงห้าสิบเก้าแล้วนะครับ บี ซี buy นะครับ หกหมื่นแปดพันห้าร้อย หกหมื่นเก้าพัน นะครับ stop loss ต่ำ หกหมื่นเจ็ดพัน นะ ที พี เจ็ดหมื่น นะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อย เจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อย นะ ถือ สองสาม วันเนี่ยแต่มันขึ้นไปแล้วพอขึ้นไปแล้วเนี่ย ต้องดูวันนี้เลยครับ นะครับ คุณฮัลโหลบอกว่ามี ยู เอส Oil buy เจ็ดสิบเจ็ดจุดหก นะ คิดว่ามันพอจะเด้งให้ออกนะแต่ผมสันนิษฐานว่า มันน่าจะเป็นเด้งเพื่อลงต่อนะครับถ้าเรา มองขึ้นแต่มันไม่ขึ้นให้เนี่ยอาจจะต้อง take profit ก่อนนะ นะครับสันนิษฐานว่า น่าจะเป็นเด้งไปทาง เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดห้า แล้วก็อาจจะลงต่อนะครับจริงๆว่าเช้านี้ผมมองว่า ยู เอส Oil เราอาจจะต้อง sell มาก่อนนะนะครับเมื่อเช้าเนี่ยตอน เจ็ดนาฬิกาห้าสิบหก นะครับ ยู เอส Oil เด้ง sell ใกล้ๆ เจ็ดสิบแปด นะครับ เจ็ดแปดสองห้า นะ Stop Loss แปดสิบ ที พี เจ็ดสิบห้าจุดห้า เจ็ดสิบสี่จุดห้า อาจจะลงลึกเลยนะ นะครับก็ เมื่อเช้าเนี่ยรูปเป็นแบบนี้อยู่นะครับเมื่อเช้าผมทำคลิปไปอยู่นะครับถ้าใคร จะไปดูคลิปย้อนหลังก็ลองดูของคลิปก่อนหน้า นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยตัวน้ำมันมันมันขึ้นเป็นเป็นเทรนด์ย่อมๆได้นะ หลังจากนั้นก็ มัน ทิ้งลงมาเป็นเทรนด์นะครับแล้วก็มีเด้งนะครับไม่ผ่าน high มันมีโอกาสจะเด้งๆแล้วก็ซึมลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรา sell มานะครับโซนเหนือเจ็ดสิบแปดไปหรือเจ็ดสิบแปดเนี่ยนะครับลองถือดูได้นะครับ คาดว่าจะลงซึมมาเรื่อยๆนะเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบสี่นะครับนะครับแต่ว่าเมื่อกี้คุณอารมณ์บอกว่าติด buy ใช่ไหมถ้าเด้งให้ควรปรับพอร์ตนะอาการจะเป็นเด้งเพื่อจะลงมาใหม่แค่นั้นเองนะ นะครับ แล้วก็เราไปดู XAU นะครับ XAU เมื่อเช้าผมมองว่ามันจะเด้งขึ้นไปสั้นๆนะ ตอน เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นะ XAU มองเด้งไปทาง นะครับแปดห้า แปดแปด เก้าหนึ่ง นะนะครับเมื่อเมื่อเช้าเนี่ยก็ขึ้นไป ประมาณแปดแปดแล้วก็ย่อลงมาพอย่อลงมาเนี่ยมันมันเป็นทิศทางนี้ นะครับก็เลยเป็นบอกว่าให้กลับหน้าเป็น sell มา อันนี้ เจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีนะ นะครับหลังจากนั้นผมคิดว่ามันน่าจะกลับตัวลงอ่ะก็เลย สันนิษฐานว่าตอน เก้านาฬิกาเจ็ดนาทีเนี่ยเดี๋ยวถ้าเขาเด้งกลับไปเราต้อง sell นะ นะครับก็ อ่ารอบแรกไปติดอยู่ประมาณแปดเก้านะครับแล้วมันขายลึกลงมา พอมันเด้งไปอีกทีเนี่ยถ้ามันไปโซนประมาณแปดห้า แปดเจ็ดเนี่ยคาดว่ามันจะเป็นเด้งเพื่อจะลงมาใหม่ฉะนั้นโซนพวกนี้เราน่าจะ sell นะ นะครับแล้วก็ stop loss เนี่ยเหนือ สองหนึ่งเก้าห้า เลยนะครับอ่า ที พี นะครับ ที พี โซนที่หนึ่งก็คือประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับถ้ายืดนะครับก็ลงมาทางห้าศูนย์สี่ห้านะครับตรงนี้ประมาณ ห้าสิบห้า ห้าศูนย์สี่ห้า นะครับเดี๋ยวต้องตามดูตรงนี้นะ นะครับสำหรับคนที่ sell มาแล้วถือดูก่อนได้นะครับ วันนี้นะวันนี้เรา ไม่มีตัวเลขที่มาจาก จาก USD แล้วนะครับก็ ผมคิดว่าเราต้องดูเทคนิคเยอะๆนะ นะครับผมจะพาไปดูกราฟล่าสุดนะครับบน เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ก็ ลองดูดอลลาร์นิดหนึ่งนะครับดอลลาร์ก็เหมือนจะออกข้าง นะครับก่อนหน้านี้ดอลลาร์ก็ลงมาเป็นแนวโน้มนะ ลงเด้งลงเด้งลงนะ สั้นๆอาจจะมีเด้งนะ คือดูอาการดอลลาร์มันเป็นเหมือนจะยก low อยู่ นะครับพอยก low เนี่ยมันจะยก high ขึ้นมาถ้าตอนดอลลาร์ยก high เนี่ยจะบอกว่า USD มันแข็งนะ ถ้าเป็นแบบนี้จริงๆนะเราอาจจะเห็น XAU มันจะขายลงมาก่อนนะ พอ XAU มันขายเนี่ยนะครับก็ เนื่องจากว่าไอ้ก้อนที่ เขาพักตัวเนี่ยมันพักในกรอบกว้างพอสมควรเวลาขายมันอาจจะขายลงมาชันๆนะ นะครับท่านั้นนะถ้าถ้าผมมองวันนี้ผมคิดว่าดอลลาร์มันออกข้างแล้วมันอาจจะอาจจะ shoot ไปแบบนี้อีกทีนึง นะครับในขณะที่ XAU มันอาจจะออกข้างมาแล้วก็จะถอยลงมาเรื่อยๆแบบนี้อีกทีหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราไปดู XAU ตอนนี้ฮะ XAU นะครับตอนนี้ก็ ถ้าเราดูภาพย้อนหลังเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับอันดับแรกดู time frame day หน่อยนะ time frame day เนี่ยนะครับคือก่อนหน้านี้มันขึ้นชันอยู่ นะครับพอขึ้นชันเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเริ่มจะถอดไส้ลงมา แล้วก็ของแท่งวันนี้เริ่มจะมีแท่งแดงมาใช่ไหมมันมีโอกาสจะเป็นลักษณะการย่อลงมาแบบนี้ นะครับถ้าไปดูใน time frame เล็กกว่านั้นหนึ่งชั่วโมงนะเราเห็นว่า ถ้าเราผมมองไม่ผิดนะไอ้ที่ลงมาก่อนหน้าเนี่ย แล้วมันเด้งกลับสังเกตว่ามันเด้งกลับและมันยืนเหนือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้นะสองหนึ่งเก้าศูนย์ไม่ได้เนี่ย แล้วมันก็ขายลงมานะครับคืนนี้เราสังเกตตรงนี้นะครับถ้ายังยืนเหนือตรงนี้ไม่ได้ สองหนึ่งเก้าศูนย์โดยประมาณเนี่ยนะสันนิษฐานว่า มีโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ลงมาก่อนนะ นะครับมีโอกาสแบบนี้ฮะ ถ้ายังไม่กลับไปยืนเหนือหัวนี้นะครับภาพนั้นจะเป็นประมาณนี้หนึ่ง สองนี่ นะครับแล้วก็ ค่อยซึมซึมลงมา นะครับโซนสังเกตให้ไว้สองโซนแล้วกันนะอ่าโซนนี้ หัวนี้นะครับประมาณ มันเป็นไฮของเมื่อตอนบ่ายนะครับประมาณแปดสิบสี่นะครับถ้ายังยืนตรงนี้ไม่ได้ เป็นไปได้อยู่ครับว่ามันอาจจะซึมมาทางนี้นะ นะครับแล้วอาจจะมีเด้งแล้วก็ลงใหม่แบบนี้ นะครับถ้ามันลงเป็นเทรนนะมันหนึ่ง สอง สาม แล้วก็เด้งสี่นะครับสี่เนี่ย ถ้า pattern ไม่ผิดนะ มันอาจจะเด้งไม่ผ่านเจ็ดหก แล้วก็จะลงใหม่เป็นห้าแบบนี้ นะครับแนวที่เป็นไปได้นะครับสำหรับคืนนี้โซนแรกๆมีประมาณเจ็ดสิบนะ ถ้าลึกกว่านั้นมีโซนประมาณ หกสิบสี่ นะครับลึกกว่านั้นมี ห้าสิบเก้านะครับแล้วก็ลึกกว่านั้นมีห้าสิบสองนะครับ มันมีโอกาสจะเป็นแบบนี้อยู่นะครับแต่มุมมองจะผิดทันทีเมื่อเขากลับไปยืนเหนือ แปดสิบสามหรือกลับไปยืนเหนือแปดสิบเก้านะครับอันนี้ก็จะขึ้นนะ นะครับตอนนี้ผมก็พยายามดูอยู่ว่ามันมันใช่ที่ผมคิดหรือเปล่า นะครับแต่ถ้ามัน new high ผ่านหัวแปดสิบสามไปแสดงว่า มุมมองว่าจะลงผิดอาจจะต้อง stop loss นะ นะแต่ว่าถ้าใคร sell มาต้นทุนดีๆจะลองถือดูก่อนก็ได้นะครับ วันนี้มันไม่มีตัวเลขสำคัญก็จริงแต่เดี๋ยวสองทุ่มสามสิบ ผมว่าเราดู แนวโน้มอีกทีแล้วกันเนาะนะครับแต่เบื้องต้นแผนที่ sell เมื่อตอนบ่ายพอยังใช้ได้อยู่ นะครับไอเดียของ เอ็กซ์ ยู นะครับ ยู เอส Oil Bitcoin ภาคค่ำสวัสดีครับ